สองเจ็ด
นะครับ
แล้วเหรอ
สามแปดห้าแปด
ไม่พอแล้วเหรอ
สามแปดห้าแปดครับ ครับ ได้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 เนี่ยผมนึกว่าจะมาเจอที่เร็วๆแต่มาหาที่โรงพยาบาล
นั่งลงได้ไหมคะ
ใช่ ครับ
วันนี้หมอไม่อยู่เหรอ
อ่าฮะ
นานเลย
โอ้ยครับมาที่นี่เลยครับมาที่นี่เขาน้องผม
วันจันทร์
ฝึก น้องเขารู้จักบางแก้วอย่างดีเขาชอบเขารักบางแก้วน้องที่เนี่ย
หนูกินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอลูก
น้องไทยรักบางแก้ว ครับ
อะ
อืม
หนูกินข้าวแล้วไม่ใช่เหรัอ
คร บ ครับสวัสดีครับ
กินข้าวยังไงนะไทยกินขนมใหญ่เลย
ต้องกินเยอะอ้วน
ไม่ได้ชอบหมาอ้วนๆเนอะ
เอาแล้วคอคอ
มันเป็นที่คนไม่เป็นที่หมาหรอกมันไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ไงลูก
ใช่ค่ะคือตอนที่เจี๊ยบเอาไปเจี๊ยบก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะ คือนั่งในรถเนี่ยเขาจะมาซบมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอาการก้าวร้าวอย่างเจอหมาเมื่อกี้เห็นข้างนอกเจอเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็พฤติกรรมเขาคืออัดวิดีโอไว้ตลอดทางกับเขานะ
ไม่มีอะไร
ที่ก็มันที่หัวอยู่
แต่คือแต่คือเขาก็คือเหมือนกับยังยังไม่ถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งคะหรือว่าไง
ไม่นะ ก็โอเคนะ
ที่ไหนนี่ทำอะไร
หมาไทย
มีเต้นรถ
มีเรื่องเหรอ
เก่งลูก
นึกหน้าตา
แล้วใครให้เบอร์เบอร์ผมมาคุณมาชื่อชื่ออะไรให้เบอร์ผมไปครับ
เอ่อคุณบีอะค่ะ
เป็นบีนะฮะ
ค่ะ
อะหนู ตรงไหนคำนับยัง คำนับได้ป่ะ
ใครฝึกให้มันนั่ง
คำนับได้ป่ะ
เดินเดินแล้วเราเราหยุดให้หมานั่งค่อยนั่งลง
นั่งลงนั่งลงลองนั่งลงลูก
หมาไม่รู้จักทุกอย่างเลย
ยังไม่ได้เคยผ่านตรงเลยให้มันอยู่ในห้องอ่ะ
ขาเป็นอะไร
นี่
หมาไม่รู้จัก
คะ
ขาข้างหน้ารู้สึกเหมือนกับเขาจะเพิ่งเป็นแผลเพิ่งเห็นค่ะเดี๋ยวจะบอกให้คุณหมอช่วยดู
เอาจูงดิ ไป
แต่ถ้าเอาสเปนาโนฉีดก็ไม่น่าจะเป็นไรนะคะ
ไปจูงรอบนึงไป
เดี๋ยวเลยยัง
ไป
บางวันนี้
ไม่เป็นไรดูเห็นไหมเนี่ย
ไอ้ข้าวมันตอนโดนเลยเนี่ย
ไป
โดนใคร
มันดันกินอาหารอยู่อย่ามันโดนเท้าตลอด
อ่าถูกต้อง
อ่าไปไปจูงเดินรอบนึง
ถูกต้อง
ไป
ตั้งตรงหน้าตั้งตรงหน้าพี่
ไม่เอาไปก่อนรอบนึงเราได้มีหมาอยู่ข้างนอกไม่ชินกัน
ไปกันไหมลูก
ต่อไปพี่เอาไม่อยู่เลยผมเอาแต่งานได้เลย
มีขา
ดีแล้วเห็นไหมไปจะไปรอบนึงเชื่อพี่ก่อน
ดูชื่อมีขาวเปล่า
เดินธรรมดา
ดูชื่อมีขาวแล้วเปล่าลูก
อย่าอย่าทำการระแวง
ไม่ไม่จะวิ่งผ่านขานี่สักที
อย่าทำการระแวง
ไปมา
ไป
ผมไม่ให้หักมาที่ลูก
ไปเดินธรรมดา
ยังห่วงกิน
เดินข้างนอกนู่น
ข้างนอกเหรออาทีเหรอ
เดินข้างนอกเลย เดินไป
ผมไม่รับล้างนะ
อ่า
อาจจะปล่อยว่าส่งแก้วเลยนะ
อืม
อ่า ไม่กัดหรอก
ไป ไปไปอย่าทิ้ว
เดินไปเลยเดินธรรมดา
เอาก่อนเอาก่อน
เดินไปเลย
ดาวหน้าหมา
เดินนำหน้าหมาไป
อืม ตรงที่นะที่เป็นรอยตรงนั้นคือเป็นรอยฟันขนาดใหญ่นะที่ฟันตรงช่วงหลังนะคะกับตรงที่ตานะ